สวัสดีค่ะ เราจะมาแก้ว
เอาอะไรคะ
เอาอะไรลูก แก้วน้ำแบบไหนอะ แก้วยาวเหรอ แก้วยาวเท่าไหร่คะ
59ค่ะ น้ำพร้อมเลย
มันเป็นแต่แก้วใช่ไหมแล้วแก้วอย่างอื่นนะลูกเอาแก้วแบบอื่นดีกว่าไหมมันสูงไปอะ
สูงไปเดี๋ยวจะล้ม
นู่นไปดูแก้วข้างหลังสิลูกเอาไหม
25 บาท30 บาทแล้วแต่ดู
เอาไหมมาเลือกเอาเลย มาเลือกเอาแบบไหนดีเอาเป็นหมีภูแบบนี้ดีกว่ามั้งลูก หรือว่าเอาพี่หมี เอาพี่หมีไหม ไปเป็นกระปุกออมสินได้นะพี่หมีเนี่ยเอาไหม เอาไหนลูก
ที่หลังหาถัง
เอาไหน เอาไหนคะ ฮะ
ข้างหน้า
ข้างหน้า เอาอันแพงซะด้วย
ไม่ยอม
เนี่ยนะ ไม่เอาของลูกมันเยอะไป เอาพี่หมีดีกว่าไหมลูก เอาพี่หมีไหมคะ เนี่ยเอาพี่หมีเนี่ยพี่หมีมีหูหิ้วด้วยเนาะเอาไหม เอานะลูกนะ มันแพงอ่ะ เอาตัวนี้เนาะ เอาใส่น้ำอะไรลูก น้ำอะไรชาเขียวนมเย็น มีน้ำอะไรบ้างแม่ไปเลือกหน้าร้านก่อนนะ
โอวัลติน
เอาน้ำอะไรดีลูก ฮะ เอาน้ำอะไร ชาเขียว โอ้ย แกะทำไม แกะทำไม
ใจ
อะไรลูก
มันรูดเอง
สั่งชาเขียว มีถุงน้อยด้วย เดี๋ยวรอคิวต่อไป เลือกชา
แกะกินได้
ถุงขยะถุงกระดาษมันอยู่ได้นานจริงๆเลย
หวานปกติเนาะ
ค่ะ หวานน้อยนิดนึงก็ได้
ได้
ค่อยๆดู
ของน้องซีสั่งน้ำอะไรลูก อารมณ์บอจอยไปแล้วนะคะ <laughs> แม่สั่งเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ให้
ตุ๊กตาน่ะสวยแล้วลูก
เหมาะกับเด็กนะคะ
ใช่แล้วก็เอาไปใส่ตังค์ได้ด้วย
ใช่ แต่ต้องเจาะรูใหม่เนาะ
อืม
แล้วเนี่ยอันนี้เป็นอะไร
นี่ใช่ไหมนี่นะ
ค่ะ
อะไรคะ
<coughs> นี่เป็นอะไร
แก้วค่ะ แก้ว
ของแก้วที่ใส่
เขาเรียก power ค่ะ
แก้ว power
ใช่
นี
59 บาท
่
นี่พร้อมน้ำ
อ๋อ ใส่เข้าไปในนี้
ค่ะเอาน้ำแข็งใส่ก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันก็จะเย็น
มันเปลืองค่ากล่องน้ำแข็งไหมเนี่ย มันกล่องยาก
ไม่ค่ะไม่ปกติ
มันไหลไวเหรอคะ นี
ช้า
่
ช้าช้า น้ำแข็งน้อยกว่าอย่างนี้อีกใส่น้ำแข็งน้อยกว่าอีก ได้ตรงน้ำล้วนๆเลยน้ำแข็งน้อยๆค่ะค่ะ
น้องซีจ่ายตังไว้ตรงนี้นะคะ ได้แล้วพี่หมีของเรา
ได้แล้วอย่างงอนอย่างงอน
ไม่ใส่ถุงก็ได้ค่ะ มันหิ้วหลุดไหม
กลัว
หลุด
ไม่ค่อยมั่นใจเกลียวไม่ค่อยโอเคสีชมพูเหมือนกันเลย
โอเค
ได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันหลังมาใหม่เดี๋ยวเอาสวยๆให้เนาะ
ขึ้นรถได้ เดี๋ยวเอาเจ้าหญิงมานะ เอาเจ้าหญิงมาเนาะ
โอเคนะ
ไหนไหน ได้แก้วอะไรคะ ไหนคะ ตุ๊กตาอารมณ์ไม่ดีนะคะ